น้าสมมอยนำสกุลเขาเท่มากเลยนะใช่คอยจะแทงย้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยทะแยงเยพี่ทะแยงเย่อันนี้หัวเป็นอะไรอ่ะหัวเป็นสังกะตังมั้งเนี่ยมันมันมันเป็นดิกอะไรมันทะลักออกไปข้างนอกอย่างนั้น่ะโธ่ว่าว่าผมหนูนะไม่ดูหนวดตัวเองเลยพูดหนวดคนอื่นไม่ดูปากตัวเองเลยในในถอดแว่นออกมาหน่อยเอาหน่อยไว้สมมอยเอาหน่อยไว้แล็บแบทเทิร์นถอดแว่นออกมาหน่อยคิ้วก็ไม่ดูเลยโอ้โห สมอยว่ะรอเรล่าสมอยคคอใครอะพี่ไอ้สมอยอาครับพี่ทำไรเนี่ยอ่ามาตับลำคอเนี่ยครับสวัสวัสดีค่ะวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวสวัสดีครับสวัสดีครับเจสวัสดีครับไม่ใช่มึงก็ดูเลยว่ามันไปอนี่หรือเปล่ามันไปขายรถหรือเปล่าขายก็ยิงกัแม่งเลยเ้ยโอ้โหาได้เปลี่ยนทรงผมอะอย่างหล่อเลยอะอืมกำกันดอ ธรรมดาธรรมดาหมอชวงนี่เอ้ารบ้างเนี่ยอ่าผมเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยพี่แล้วก็มาผมก็มาปรับลำคอพอดีลำคอมีปัญหาแต่มันเลยมันลำคอน้ำเวลาพูดมันมันมันมีสะดุดสะดุดเออแหละผมเลยมานั่งปรับลำคอกับเพื่อนผมนะเพื่อนผมชื่ออะไรนะถึงโตครับเออน่ยเพื่อนผมเอาลืมชื่อเพื่อนซะแล้วพี่มเสนิดกันเสนิดกันอ๋อใช่ใช่แล้วพี่มาทำอะไรตรงนี้น่ะไม่ก็เห็นไงคือเห็นเสื้อปุ๊บรู้เลยว่ามึงมา เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนเสื้อล้คนเดียวคนเดียวในประเทศปะนะอ้าวัาดีเจเจสวัสดีครับสวัสดีครับเจไหนอันนี้อันนี้คนเก่าปะไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้น้องอันนี้น้องออ๋น้องใช่ชื่ออีออโรล่าออโรล่าเรียกว่าอีได้เลยสวัสดีค่ะขอออโรล่าดิฉันออโรล่าดิฉขอดูหน้าหน่อยได้ไหมครับสวัสดีฮัลหวัดดีฮะปานรูปหัวใจด้วย ใช่มันเพิ่งโดนมันมันเพิ่งมันเพิ่งโดนไอ้นี่มาโดนผู้ชายทิ้งมาผู้ชายแบบเสียงแบบทุ้มๆหล่อๆหน่อยอ่ะทุ้มหล่อๆใช่เออ่ตัวใหญ่ๆหรือเปะไม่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 มันเล็กๆนั่นมันทวมๆเอาทวมๆสิ่งตัวเปลี่ยนกันสิ่งตัวอะไรนี่โงมาเขาบอกว่าตอนที่มีรูปหัวใจตรงตรงแก้มโหนกแก้มเนี่ยเขาบอกเป็นคนข้างรักอย่างนั้นเหรอจะหมดใจเรียกว่าข้างรักเลยเรียกว่าแรดดีกว่าใช่เรียกว่าแรดดีกว่าไอผมขอดูนอนนห่อยครับ เดดีี Alf of anyway> euh ๋๋ยยววเเมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานพามันไปไอ้นี่เว้ยไปซื้อข้าวที่ฟู้ดเบรกทีนึงโอ้โหกระจกทะลุเลยสวัสดีครับสวัสดีครับผมมีชชั่นเหรอมิชชั่นกระจกนะไม่หัวมันเนี่ยนอขวิดกระจกทะลุเลยอ๋อเป็นไรไหมครับเนี่ยรถพังไะดิเอาผมหมายถึงกระจกอะเออกระจกแตกอะดิเอาไอเด็กกามาร์ลเอ้ยมึงชื่ออะไรนะกูลืมไอตาลิบันมึงชื่ออะไรนะแล้วมาได้คือเล่นแท็บเล็ตมาตลอดทางเลยนะเด็กจะฮัจจีบันเก็บข้อมูลค่ะเก็บข้อใช่เก็บข้อมูลช่วงนี้เก็บข้อมูลอยู่เอาไอหังเล คนนี้เอ้ยเอ้ยสมอยผู้หญิงคนนี้โดนไอ้นี่เว้ยโดนโดนสภาชื่ออจูอ่ะไม่โดนสภาชื่ออจูหลอกดีดีกันแล้วน่ะสภาชื่ออจูใช่ดีกันแล้วดีดีกันแล้วดีกันแล้วแล้วครับตอนนี้จะอาหารหมาหน้าสภาเนอไม่ไม่เองเองฟังก่อนไอ้ฮังเลกเเจอแล้วใช่ไหมถ้าเกิดว่าหิวอ่ะก็ไปกินยานหน้าสภาได้นะพี่บอกว่านผมไม่รู้ช่วงนี้มันยาวๆหน่อยนึงคือไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เบคอนกินหมดแล้วเหรอฮะเบคอนไม่จูมันปลูกใหม่แล้ว ใช่พอมันปลูกก็เลยถามมันไงบอกว่าปลูกหญ้าทำไมมันบอกโขบนะเพื่อแฟนผมมากินประมาณนั้นเลยเออทั้งเลยครัอ้าวไ่ิงโตจำไม่ได้อ้าวไอสิงโตจำไอเด็กตาลีบันหลานม่ได้เหรอเนี่ยทำไมมึงไม่ใส่รองเท้าสักทีเลยเนี่ยไม่เอามันไม่ท่ถ้าใส่รองเท้าใครเขาก็ใส่ได้แล้วตอนแรกมึงแต่งตัวดีแล้วทำไมมึงมาแต่งตัวยย่งเนี่ย วันไหนอยากสวยก็สวยวันไหนอยากเป็นยด็กไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรมาคิดว่าสวยคือว่าแล้วเอาโคเคมาทาทำไมเขาให้ขายไม่ก็เสพไม่อันนี้มันแป้งเด็กแคร์ไม่ใช่เราเอาแว่นสงการมาใส่ทำไมยังไม่ถึงไอ้นี่เลยช่วงนี้เขาห้ามออกนะไม่เด็กไม่ได้ออกไปไหนแล้วนะเอาโซ่มาคล้องขาทำไมเนี่ยเอาโซ่มาคล้องขาไม่ถามก่อนอายุก็น้อยหน้าตาเป็นต้อเฉยเลยไอเวน นี่มันกองปืนไม่อันนี้มันโซ่จองปืนโซ่มันอยู่ที่นุ่นคอนะาสมมอยนุ่นดูดิอ่ะวันดีวันดีน้าสมมอยยังวันดีครับวัสดีครับนวัสมมอยนำสกุลเขาเท่มากเลยนะใช่คอยจะแทงย้ำเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยทะแยงเยพี่ทะแยงเยอันนี้หัวเป็นอะไรหัวเป็นสังกะตังเะเน่ย ไม่มันมันเป็นดิทำไมมันทะลักออกไปข้างนอกเงี้นน่ะโสว่าว่าผมหนูนะไม่ดูหนวดตัวเองเลยพูดหนวดคนอื่นไม่ดูปากตัวเองเลยไหนหนถอดแว่นออกมาหน่อยเอาหน่ยไว้สมัยเอาหน่อยไว้แลแบทเทิรถอดแว่นออกมานะคิวก็ไม่ดูเลยโอ้โหดูดูข้างหน้าดียังสะพานแขวนน่ะแล้วหงายขึ้นมาดูหน้าผ้าท้องถอดดูเดี๋ยาถอดผ้าให้ดูเจ้าน่ารักมากแก้มก็อมข ไม่ตรงพูดดูนะเฮ้ยเอ้าเดี๋ยวจะเย็นเดี๋ยวจะกอรพูดพอดีพูดเองก็ทำลายร่างกายเนี่ยควบคุมลมไม่อยู่เราเป็นไม่ไอ้ใจรักเขาจะเป็นอย่างเงี้ยในเมืองเนี่ยมึงฟังนะเว้ยหลานมึงฟังให้ดีนะน้าสมมอยอ่ะเขาเคยจัดตำรวจ8ศพภายใน1นาทีนะเว้ยในโรงพยาบาลเลยมึงอย่าซ่ากันน้าใจนะเว้ยเฮ้ยโอ้พี่เด้แต่เนี่ยผมเป็นฆาตกรแล้วน่ะไม่งั้นมึงจะโดนปาดคอถ่วงทะเลแล้วก็จะโดนตามนามสกุลเขาด้วยอ่ะ ใจรักไม่บอกคือไม่เห็นหนวดเขาโอ้โหอย่างเงี้ยอะผมใส่หน้ากากไว้ให้จะได้ไม่ต้องเห็นหนวดอะนากูไปไหนวะเนี่ยแป๊บนึงใครเอาหน้ากูไปไหนเนี่ยทำไมวะกูอยู่แลนกูอยู่แลนเหลืองทำไมวะราคาเนี่ยดอมอยู่นี่อย่างกูนั่งเลยอ้าวมันทำไมอ่ะมันขายรถเหรอกไม่ใช่อยู่กูบอกว่าให้รอมันขายก่อนไอ้เชี่ยวูดมึงไม่ดูวะกูบอกว่าไอ้นี่กูบอกว่าให้รอมันขายก่อนถ้าเกิดว่ามันไปไปขาย ไปขายที่นี่ที่ขายรถน้าน้ต้องฟังผมก่อนครับผมเข้ามาผมได้สารมาว่าเจอไอ้ดอมที่ไหนยิงทิ้งได้เลยพี่ติบาบอกเอาอะไรวะเนี่ยฮัลโหลปลุกมันขึ้นมาปลุกมันขึ้นมาโอ้ยตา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 ยน้าวันนี้มีอัปเดตด้วยนะเรื่องไอ้ดอมเนี่ยมันไปอ้างชีต่อนะอ้วกนเกลือแล้วอันนี้ก้นเกลือแแล้วใช่ไหม อะไรเดี๋ยวสัมภาษณ์มันก่อนจะขายรถทำไมเดี๋ยวกูสัมภาษณ์สมอยคอยทะยงเยจะทะยงหรือจะเยจะแทงหรือเยอย่างเดียวไม่จะแทต้องแทงงอะไรวะเนี่ยไม่ถ้าเกิดว่าไม่อยากให้สมมอยคอยอ่ะลองให้แยงเลยได้ไหมอ่ะไอมอยไอลุยหมายถึงแยงรองเท้าแยงเยไม่ต้องไม่ละสิไม่เข้าใจตกลงจะแทงหรือจะเยไม่จะเอายังไงเพราะมุมทะยงมันจะทำให้ลึกที่สุดขอบคุณมากนะ สมมอยคอยตรงเยอะไรแบบนี้เออหรือเยตรงอะไรอย่างนี้พี่ผมขอถือว่าผมขออธิบายผมนะก็ถือว่าผมขอวงหรือเปล่ายังไม่เข้าใจอ่ะพี่พี่ถือว่าผมขอแล้วนะฮงั้นเอางี้สมมุตินะสมมติถ้าเกิดสมมุติเรานอนปกตินอนหงายหน้าขึ้นฟ้าใช่ไหมแล้วเรายกขาขึ้นมาเข่า90องศาอันนั้นอ่ะมันคือท่าเบสิกนัด เขาเรียกว่าอะไรรู้ไหมมันทําไม่ได้ไม,ไดมันทำไม่ได้ไไดฟังก่อนส,สิีเราก็อย่าเพิ่งคือฟังอย่างเดียวสิคือเขาเรียกว่าคาร์ดิโอเขา้าใจไหมรู้จักคาร์ดิโอไหมคาร์ดิโอคือออกออกแรงน้อยๆเก่งตัวนานๆให้กล้ามเนื้อหัวใจมันสูบฉีดอะไรเงี้ยเออประมาณนั้นเออประมาณนั้นใช่ ส่วนนอนปกติอ่ะเรายกขาขึ้นมา90องศาเฮ้ยยกขา90องศาไหนเนยกยกแบบตัวอย่างเมื่อกี้หน่อยครับเฮ้ยนี่เลยเออประมาณนี้ประมาณนี้นั่นแหละทะแยงเยเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าคาร์ดิโอแบบเบสิกเบสิกใช่คาร์ดิโอแบบเบสิกแต่ถ้าเกิดว่าเราเอียงตัวข้างข้างข้าง นี่นะผมมอยนะผมมอยรู้จักคุณแม่คุณแม่มินิฮาร์สเดเจ๊สวัสดีครับสวัสดีครับใจรากว่าไงลูกหลาเจมินิฮาร์สวัสดีครับคนนี้เขาบอกว่าเขาจู๋ใหญ่มากใช่ไหมครับน้าทิลาเหรอใหญ่ด้วยคนนี้าทิลาเหรอสมมอยครับเจมินิฮาร์ใส่ช่ำผูใสชมพผูไหนอ๋อใส่ช่ำผูเขาบอกเขาจู๋ใหญ่มากเลยชื่ออะไรคะชื่อชื่อจู๋ใหญ่เหรอคะสวัสดีครับผมสมมอยครับผม หำใหญ่ด้วยน่ะหำใหญ่เหรอคะไหนคะไหนดูซิไหนยังไงสิเขาบอกว่าจูดแบบไข่ใหญ่ด้วยจริงเหรอไหนดูสิสมอยเจ๊สมอยเขาไม่เคยบอกว่าใหญ่ครับเขาเขาแค่ไปไปเยี่ยวกับเพื่อนที่ห้างอะแล้วยังไงต่อคะนักกีฬาแล้วหันมาคุยกับเพื่อนปุ๊บเกี่ยวโถแตกเลยต้องจ่ายอีกคตรเซ็งเลยสมอยบอกเขาไม่เคยบอกนะว่าใหญ่ขนอนทะยงเยอะไรก็ไม่รู้เไม่้าใจะจะแทงหรือจะเยก็ไม่รู้น่ะใหญ่อย่างเดียวไม่พอแข็งอีกลังหากอะไรแข็งน่ะ คอแข็งค่ะเป็นคนดื่มเหล้าไม่เมาเลยแต่ไม่น่าจะไหวนะดูจับนวดน่ะนวดผมไว้ตร์อีกแล้วพ่อแม่ผมคงภูมิใจอ่ะแบบว่ามีคนมานั่งวิเคราะห์นมสกุลพ่อแม่ผมได้ขนาดนี้ตายแล้วทำใหญ่ขนาดนี้ดันจะดันผมผมผมแต่งเกงชั้นเดียวสู้ของนัศศิลาได้ไหมคะทำไมครับสู้ของนัศศิลาได้ไหมคะขอผผมเสริมครับผมผมเสริมอ๋อของนัศศิลาฉีดมานะคะเนี่ยใช่ครับเขาเรียกว่าพาคินแบบสวยงามครับ เดี๋ยวนะแบบสวยงามตายแล้วเอ้ยอันนี้เขามีปาลรูปหัวใจเหมือนกันไหนคะนี่ครับพี่กับน้องคนเนี้ยไหนคะปานรูปหัวใจที่ไหนคะนี่ครับที่หน้าไม่เมื่อก่อนน่ะเมื่อก่อนน่ะเมื่อก่อนเขายังเป็นพี่ฮาร์ดอยู่เลยคือแมนมากเลยนะเดินมาแบบโอ้โหดีครับเสียงแบบทุ้มหล่อนุ่มสาวๆหมายปองตอนนี้เป็นไงเป็นกระเทยไปแล้วค่ะเสียบอลไข่ดอกทำไมนะครับขอที่มาขอที่น่ขอผมอยาบฟังที่มาเลย เสียบอลข่ดอกเสียเส้นเลยค่ะกลายเป็นกระเทยเลยค่ะ <c oughs> อ๋อคัดดอกแล้วครับใช่ค่ะพอดีเสียบอลตอนนั้น <c oughs> อิตาลีค่ะอิตาลีทําพิษค่ะ <c oughs> เรียบร้อยค่ะเป็นกระเทยเลยค่ะ <c oughs> <c oughs> ผมไอยชอบหรือเปล่าชอบเจหรือเปล่า,าไม่ครับผมไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่ แม่เขาว่าเจ่เป็นแม่ทางลุกทางรัาไม่ผมไม่ชอบนะแต่เจ๊ชอบนะใช้ได้อยู่ในกางเกงลายเสือเราเนี่ยไม่เบานะคุณแม่แบบเป็นเป็นรลซี่ยพรมนี่แหละครับไอจูเกิดเรื่องนะจูเกิดอะไรครับนะแฟนมึงอ่ะไอฮังเลอ่ะมันบอกว่ามันดีกับมึงแล้วใช่ไหมแล้วเสร็จปุ๊บกูก็บอกว่าไอจูอ่ะปลูกหญ้าไว้ให้มึงกินเอ่อให้ฮังเลกินมันโมโหใหญ่เลยมันจีบไอสมมออยู่แลนแดงเนี่ยมันจีบไอสมมออยู่แลนแดงเนี่ยเฮีย ขขึึ้้นนเลยผมอจะไปซีเรียสกันเอาเป็นว่าผมไม่มีนามสกุลแล้วกันผมชื่อสมบอยใช่ไหมอะไรก็ไม่รู้ยัดจำได้เฮ้ยพี่ฮะพี่ว่าไงว่าไงมอยไปคุยแทนหน่อยจะถอยหลังมาทำไมเราพี่ไปเจ๊ครั้งเนี้ยเจ๊คืออย่างนี้ครับคือ มอยอ่ะเขาบอกว่าเขาชอบพังเลครับเขาไม่ได้ชอบเจ๊อ้าวจีดาจบข่าวเจ๊ไปแล้วแล้วพังเลคือใครนี่ไงหัวม่วงไงนี่ไงหัวม่วงค่ะคุณแม่ก็หัวม่วงลุงใช่ตอนเช้าตอนเช้าผมตอนเช้าเช้าผมก็ม่วงเหมือนกันเออหมายถึงหัวเหรอคะหัวผมเนี่ยเหรอคะอ่าหัวหอมครับหัวหอมตอนเช้าโอเคค่ะไม่ต้ององบอกว่าขีดดินจะบอกผมบอกฉีดกันเลยครับผมไม่ขีด อ้าวแม่อย่าปล่อยเด็กแอร์ไปเลยใจรักทำไรครับเจรักอยังเพิ่งเข้ามาครับนโควินพี่ฮะฮะฮะว่าไงโควิเหรอว่างวะเนี่ยทำไรอยู่ว่างอยู่ว่างอยู่เล่นแต่เล่นแต่ไอจูมันทวารหางเลยไอจูมันทวารหางเลยไอใจรักใจรักครับไออยากได้เงินไหมสองคนอ่ะเอาไปคนละคนละสามหมื่นเอาไหมกับสมม้อยค่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าสมมติไอจูมาบอกว่านี่เลยนะบอกว่าเนี่ยหังเลจีบสมมอยโอเคนะเอาแล้วผมไม่โดนกระทืบอ่ะเนี่ยไม่โดนไม่โดนไม่โดนใครจะใครจะกล้ากระทืบใครอยู่ส่วนน้านะสีลาใช่ไหมไม่เห็นนะคือใครหังเลนี่ยังไม่หังเลเนี่ยคนอะไรนะคนเนี้ยหังเลไม่ไม่ใช่หังเลอโหม่วงเข้าใจแล้วแต่ว่าอีกคนหนึ่งที่จะมาคือใครนะใจรักใจรัก ใจรักคือใครผู้หญิงผู้ชายน่ะนี่ไงไอเด็กตาลีบันเนี่ยใจรักนี่ยน้องใจรักาแล้วใครจะมาคนแม่ไอ้ไอ้จูอยู่ไหนจูโอ้อะไรจูเนี่ยนี่ครับนี่แหละครัไม่มีรถไฟใช่เหรอคนนี้ฮังเลคนนั้นใจรักครับครับครับออโราเนี่ยมึงคุยกับฮังเลหน่อยดิคือไอ้จูมันพูดในวอรไม่หยุดเลยเนี่ยคนที่ชื่ออาจูอะไรมีอะไรหรือเปล่าคะฮะทุกวันเลย คืออย่างนี้คืออย่างนี้ไอจูอ่ะมันตะกี้มันพูดในวอลครับใช่มันบอกว่าถ้าเกิด <Yeah, ว่าไม่เข้าใจกันอีกทีอ่ะผมก็ไม่เอาแล้วนะอะไรเดี๋ยวค่ะไอจูพูดแบบนั้นเหรอเะใช่แล้วมันบอกว่าเดี๋ยวผมโทรไปเคลียร์แป๊บนึ่งเอ่งได้คุยกันยังครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้เล่โทรโทรก่อนไม่ตะกี้มันโทรหาเอ็งหรือยังล่ะโทรมาแล้วน่ะเขาเขาหาว่าสมมติจีบแต่ไม่ได้จีบนางเลยบอกไปแล้ว ไม่พอพอโทรเสร็จปุ๊บมันก็พูดเลยมันก็พูดเ<ช>ลยเนี่ยในวอเดี๋ยวเหรอฮะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บนึงให้ป้ป้าป,าป,าปา้ขึ้นขึ้นรถมาไปปั่นในจูที่สภาไปมาผมไปแล้วออร์โดรามาเลยมอยมาใจรักสวัสด,ดีค่ะมามามามอยมาโอ้รถสุบเรียได้ไหมเพ่ได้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 ได I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.